เคยมีคนชมว่าคุณตาสวย หรือว่ายิ้มมีเสน่ห์บ้างไหมคะ ถ้าคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือการการันตีค่ะ ว่าเขาคิดและก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ เป็นไปได้เหลือเกินว่า คุณมีดวงตาที่เปล่งประกาย สวยสดใส แล้วก็มีรอยยิ้ม ที่เหมือนกับว่าเป็นความสดใสของโลกใบนี้จริงๆ รอยยิ้มของคุณทรงเสน่ห์ ดวงตาของคุณทรงเสน่ห์ และแน่นอนว่าหากมีใครบางคนเคยชมคุณไว้ต้องบอกเลยเขารู้สึกในใจอย่างนั้นจริงๆนะคะ และนี่คือการการันตีหรือเป็นการ confirm อย่างดีที่จะบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในดวงตาและรอยยิ้มของคุณ และใครที่เผลอได้จ้องตาคุณ ได้มองเห็นรอยยิ้มของคุณต้องบอกเลย สามารถตราตรึงหัวใจและเก็บเอาคุณไปคิดไปฝันได้อย่างแน่นอน รวมไปถึงคนที่เคยชมคุณว่าดวงตาสวยงาม สดใสเปล่งประกาย แล้วก็มีรอยยิ้มที่มีความหมายด้วยนะคะ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณมีเสน่ห์ผ่านทางดวงตาสายตานะคะ แล้วก็รอยยิ้มนะคะ ที่สามารถทำให้ใครที่ได้เห็นนะแม้เพียงแรกเห็นก็ต้องบอกเลยว่าสามารถจดจำคุณไปได้นะสามารถเอาไปเก็บไปคิดไปฝันได้อย่างแน่นอน สามารถตกหลุมรักคุณได้แม้เพียงแรกพบอย่างแน่นอน เมื่อเขาได้จ้องตาคุณ เมื่อเขาได้เห็นรอยยิ้มอันสดใสของคุณ ต้องบอกเลยว่าคุณจะสามารถตกคนได้ทันทีที่คุณจ้องตา และคุณก็สามารถตกคนได้จากรอยยิ้มอันเริงร่าของคุณอย่างแน่นอนนะคะ และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ คนที่อยู่รายล้อมตัวคุณ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ เขาก็โดนคุณตกจากดวงตาอันสดใสและรอยยิ้มพิมพ์ใจของคุณด้วยนะคะ และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้ว และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่แคล้วคลาดกันไปได้ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้สมรักจะได้สมหมาย มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้สุขกายสบายใจ มีความรักที่สดใสอย่างแน่นอน เอ้ยนะ ใครแล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ